ใครชอบเมนูไข่ ต้องมาลองที่ร้านข้าวห่อไข่โฮมเรสตอรองแถวศรีย่าน ภายในร้านผนังตกแต่งด้วยภาพวาดเมนูอาหารต่างๆ มีสูตรไทยๆ ด้วย บรรยากาศเป็นกันเองสุดๆ มีโพสต์อิทแปะข้อความต่างๆ ว่าได้มากินที่นี่แล้ว มาดูที่เมนูกัน มีทั้งเมนูข้าว ไม่ว่าจะเป็นข้าวห่อไข่ ข้าวไข่ข้น สปาเกตตี้ และของทานเล่น เมนูที่สั่งมามีข้าวห่อไข่เขียวหวานหมู รสชาติไม่เผ็ด เนื้อไข่จะบางๆ ด้านในเป็นข้าวผัดหมู ราดด้วยแกงเขียวหวาน น่ากินเชียว ต่อมาเมนูข้าวไข่